สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรพิมวรรณฤกษ์นักศึกษาแกนนำม.ต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุสุมาพึ่งบุศลนักศึกษาแกนนำระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกศน.อำเภอบ้านเขว้าค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำน้ำหมักชีวภาพทำจุลินทรีย์ จากหน่อกล้วยนะคะแล้วก็มาเรียนรู้อุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะ ก็มีหน่อกล้วยนะคะ หน่อกล้วยนี้เราตัดมาเป็นต้นเลยนะคะ แล้วก็การที่ตัดต้นกล้วยหรือหน่อกล้วยนี้ให้ตัดตอนเช้าก่อน6 โมงนะคะ เพราะว่าหน่อกล้วยตัดช่วงประมาณนี้จะมีสารอาหารเยอะค่ะ แล้วก็มีเขียงแล้วก็มีดนะคะ แล้วก็ สารพอด2นะคะ แล้วก็มีกากน้ำตาล ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้นะคะ ก็มีน้ำใช้ผสมในการทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็มีถังพร้อมฝาปิด แล้วก็มีไม้พายค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องสับหน่อกล้วยให้ได้ประมาณ 10 กิโลนะคะ การที่ทำ น้ำหมัก ชีวภาพจากหน่อกล้วยคือจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย เราก็ต้องใช้ ให้เข้ากับหลัก ความมีภูมิคุ้มกัน คือเรามีใส่ชุดผ้ากันเปื้อน ใส่ถุงมือ ใช้อุปกรณ์อย่างระมัดระวังนะคะ หน่อกล้วยได้พอไอ้10 กิโลแล้วนะคะ แล้วก็ถึงขั้นตอนในการผสม อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็คือสารพอด2นะคะ เราเทน้ำลงไปก่อนคือเข้ากับความพอประมาณนะคะทำอะไรต้องให้มันมีกะว่าให้ความพอประมาณเหมาะสมในอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะ เราในการละลายสารพอด2ในการคนสารพอด2เราต้องคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหน่อกล้วยลงไปในถังค่ะ เราต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เรานำหน่อกล้วยเข้าไปในถังเสร็จแล้วเราก็ใช้กากน้ำตาลเทลงไปนะคะ เราใช้หน่อกล้วย 10 กิโลกรัมแล้วก็ใช้กากน้ำตาล 5 กิโลกรัมนะคะ เราเทกากน้ำตาลไปพอ 5 กิโลกรัมเสร็จแล้ว พอประมาณให้มันเข้ากันแล้ว แล้วก็คนอีกรอบหนึ่งนะคะ คนอีกรอบหนึ่งให้ไปในทิศทางเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ใช้เทน้ำลงไปให้มันท่วม หน่อกล้วยนะคะ ค่ะ ได้ที่แล้วเราก็คนไปในทิศทางเดียวกัน การทำจุลินทรีย์น้ำหมักหน่อกล้วยในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้อง คนทุกวันพอประมาณ คนประมาณตอนเช้านะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เก็บไว้ประมาณ3 เดือน แล้วก็ นำน้ำหมัก ชีวภาพจากจุลินทรีย์หน่อกล้วยมาใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
การทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับ2เงื่อนไข ดังนี้นะคะ เข้ากับเงื่อนไขความรู้1ต้องมีความรู้รู้ถึง ประโยชน์ของปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ 2รู้ถึงวิธีการทำน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพ 3รู้ถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ 4รู้ถึงการทำบัญชีครัวเรือน 5รู้จักทรัพยากรที่นำมาใช้ น้ำหมักชีวภาพ ด้านคุณธรรม เงื่อนไขคุณธรรม ทำให้ดิฉันมีความรับผิดชอบและเสียสละ มีความอดทน มีความใฝ่หาความรู้และการแบ่งปัน ความสมดุล4มิติคือลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ ด้านสังคม ดิฉันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม ด้านสิ่งแวดล้อม ดิฉันมีการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ด้านวัฒนธรรม เกิดการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน และพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาให้คงคุณค่าต่อไป
ศาสตร์การเรียนรู้นะคะ ดิฉันก็ได้น้อมนำหลักการทรงงานของพ่อหลวงมาใช้ศึกษาอย่างเป็นระบบ แล้วก็ศาสตร์สากลได้ศึกษาค้นคว้าค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต YouTube เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ด้านศาสตร์ท้องถิ่น ดิฉันได้นำความรู้และการทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ จากปราชญ์ชาวบ้านคือนางอรพิมวรรณฤกษ์ เกี่ยวกับด้านพระบรมราชโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มี 4 ด้าน แต่ดิฉันได้นำด้านที่ 3 มาใช้คือหัวข้อการมีอาชีพมีงานทำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ